ไป ขอเชิญ ขอเชิญ ต้องเดินอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ขอเชิญมิสแกรนด์อุดรออกงานเชิญค่ะ
นี่จะ
อ่ะ แกอุดรยืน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 ตรงนี้ยืนตรงนี้ แล้วก็รอบต่อไป ขอเชิญ มิสแกรนด์ราชบุรี
ไม่
เฮ้ยไม่ใช่
ปทุมธานี
อ๋อ ปทุมธานี เอาเดินเดินสายเลย
หนูทำจริงๆเลย มิสแกรนด์ ปทุมธานี โอ๊ยนึกว่านึกว่า
เดี๋ยวแล้วหนูไปเดินนะมันมันผิดกฎหมาย
นึกว่าไอ้นี่นึกว่าไอ้นี่อ่ะ
อ่ะ
อ้าว กลับบ้านหรือยังคะ
เอากรรมการโดนเรียกกลับบ้านแล้ว
ทำอะไรลูก ทำอะไร
กรรมการกำลังประกวดมิสแกรนด์กันอยู่ค่ะ
พี่เจ้าขากับพี่เจ้าจ๋าใช่ไหมลูก
น้องน้องน้องเจ้าขา
น้องน้องค่ะ น้องเจ้าขาค่ะ
เจ้าจ๋า
บ๊ายบาย
ยัง
เอ้า
เออเห็นไหม
ค่ะ